Hurricane Racing Performance.
สวัสดีครับผมจักรจาก Hurricane ครับ
สวัสดีค่ะ หญิงจาก Hurricane นะคะ
ครับวันนี้เรามาเส้นบางกรวยจงถนอมนะครับมาเยี่ยมชมร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใหญ่ของเราเป็นร้าน
ใช่แล้วค่ะ
T D N Racing นะครับของพี่ไทยสารยานะครับก็ดูกันว่าร้านนี้ทำอะไรได้บ้างได้บ้างครับ
ร้านนี้นะคะก็จะรับซ่อมเครื่องยนต์ดีเซลเบนซินนะคะ บริการเช็คล้างหัวฉีดปั๊มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันเลย
ครับไปเลย ครับพี่ไทยก็อยากจะรู้ว่ารถอ่าลูกค้าเนี่ยที่มา อ่ามา service ที่ร้านเนี่ยครับเขามาทำอะไรบ้างครับผม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน remap จูนกล่องหลักนะครับ แล้วก็ติดตั้งกล่องพ่วง overhaul เครื่องยนต์
ครับผม
ซ่อมทุกอย่างเลยครับ ทั้งระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินนะครับ
อ๋อครับผม
ทำหมดทุกอย่างนะครับ
ได้ครับก็ที่เห็นนี่ก็คืองานเยอะตลอดทั้งวันเลย
ใช่ครับ
นะครับยังไงก็เดี๋ยวอ่า ที่ร้านนี่ครับก็อยู่เส้นบางกรวยจงถนอมนะครับ
ครับผม
อยู่ระหว่างทางนี้จะไปทางมหิดลศาลายานะครับทางนี้ไปโรงเรียนกาญจนานะครับแต่ถ้ามาไม่ถูกยังไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนะด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับพี่นะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับที่รบกวนครับผม
ครับ
Hurricane Racing Performance.